สวัสดีชาวราศีพฤษภนะครับ ชาวราศีพฤษภปักแรกของเดือนมิถุนายนนะเกณฑ์ดวงเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีพฤษภก็มีข่าวดีนะครับ เมื่อเทพแห่งการค้า ก็คือดาว พระศุกร์นะครับ ขยับแล้วก็ดาวพระพุธขยับ2ดาวที่เกี่ยวข้องกับการค้า ขยับนะ แต่จะขยับแล้วมีรายละเอียดยังไงบ้าง เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ก่อนอื่นขอไลค์ขอแชร์ ขอกดกระดิ่งนะกดกันไว้นะครับ เราจะได้อยู่ติดตามกันได้ในช anel นี้เรื่อยๆเลยนะครับ ดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งการค้าการขายการธุรกิจนะครับ คนเราจะเห็นสินค้าแล้วอยากซื้อนะครับ ก็จะต้อง มีการพบโฆษณาการเห็นการประชาสัมพันธ์นะครับ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่ควบคุมเรื่องนั้นอยู่ ดาวพุธย้ายจากราศีเมษเข้าราศีพวกเราก็คือราศีพฤษภ เมื่อย้ายมาแล้วนะครับ ชาวราศีพฤษภซึ่งมีดาวสุริยเทพยืนอยู่นะก็จะกลายเป็นครบองค์ประกอบ เมื่อพระพุธและพระสุริยเทพนะได้อยู่ร่วมกันเมื่อใดนะครับ การทำงานก็ จะไหลคล่องไหลดีนะครับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะนั้นช่วงเวลานะครับที่ เป็นอย่างนี้เนี่ยชาวราศีพฤษภได้รับอิทธิพลจากพระพุธช่วยให้การงานดีขึ้นมากนะครับ เจ้านายรักเจ้านายให้โอกาสเต็มที่เลยนะครับ ส่วนดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับแต่เดิมอยู่ที่ราศีมิถุน ตอนนี้ท่านขยับมาที่ราศี กรกฎนะราศีลูกปูนะครับ เมื่อพระศุกร์ขยับมาที่ราศีกรกฎก็เรียกว่าออกห่างจากการเงินของเรานะไปอยู่ที่ตำแหน่งชื่อเสียง ดีงามเลยนะครับ เพราะว่าชาวราศีพฤษภเดิมเนี่ยมีดาวอังคารนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งชื่อเสียงอยู่แล้ว ดาวอังคารเป็นดาวประจำเรื่องชื่อเสียงซะด้วยนะครับ นั่นก็หมายความว่าความ องอาจมุ่งมั่น ความเป็นคนเท่ ความเป็นคนสำเร็จ ความเป็นผู้นำเนี่ยนี่ดาวอังคารนะครับ ยืนอยู่ในตำแหน่งชื่อเสียงของดาวของชาวราศีพฤษภ เวลานี้เงินทุน นะความรวยนะครับ ความปราณีตนะข้าวของเครื่องใช้ที่ดีก็จะมาสู่ชีวิตของชาวราศีพฤษภนะก็เมื่อดาวศุกร์ย้ายมาอยู่เป็นเพื่อนดาวอังคารนะครับ ไอ้ตำแหน่งอย่างนี้เนี่ยก็เรียกเลยว่างานพุ่ง เงินมีใช้ ภาพลักษณ์ดูดีมาก นะนี่ก็บอกได้เป็นภาพสรุปแบบนี้เลยสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดาวพระเสาร์นะครับ ตัวร้ายตัวอืดตัวช้าตัวอุปสรรคนะ ดาวพระเสาร์เนี่ยสถิตอยู่ราศีกุมยังไม่เปลี่ยนไปไหนนะครับ ก็ยังยืนนะกระทำปฏิกิริยากับชาวราศีพฤษภ อยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า กัมมะนะหรือว่าการทำงานการทำอาชีพนี่แหละ งั้นการงานของชาวราศีพฤษภ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือ ถ้าเราทำงานอยู่ในกลุ่มอาชีพนะครับของพระเสาร์เนี่ย เราก็ได้รับประโยชน์อย่างมาก เมื่อพระเสาร์ ยืนอยู่ในตำแหน่งการงานแล้วเราดันทำอาชีพเดียวในกลุ่มของพระเสาร์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นงานเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมสิ่งของนะครับ หรือว่าสิ่งของนั้นเสียแล้ว ซ่อมไม่ได้ก็ขายเป็นซากเป็นมือสองอย่างเงี้ยนะครับ ยารักษาโรคผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพ พวกนี้ก็เป็นพระเสาร์ทั้งหมดนะครับ ถ้าเราอยู่ในกลุ่มงานอาชีพแบบนี้นะ เรียกว่างานตรงดวงนะ เราก็จะได้รับประโยชน์ เพราะว่าพระเสาร์อยู่ในตำแหน่งกัมมะการทำงานของชาวราศีพฤษภพอดีนะครับ แต่ถ้าเราอยู่ไม่ตรงนะเราไม่ได้ทำอาชีพเหล่านี้นะครับ ก็ต้องดูว่าในอาชีพที่เราทำเนี่ยอยู่ในภาระความรับผิดชอบนะที่แก้ปัญหาให้คนอื่นหรือเปล่า เช่นอยู่ในงานผู้บริหารธุรกิจแบบมาแก้ปัญหาที่มีอยู่นะ แบบรับจ้างในการวางแผนลด ค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ารับจ้างในการออกแบบระบบ นะที่แก้ปัญหาบางอย่าง คือถ้างานมันเกี่ยวข้องกับการ แก้ปัญหานะก็จะเป็นกลุ่มพระเสาร์อยู่ดีนะครับ ซึ่งก็จะมีประโยชน์มาก มีผลดีมากนะครับ แต่ถ้ายังไม่ใช่อีกนะงานก็ไม่ได้มีความ เป็นการแก้ปัญหานะครับ หรือปรับปรุงอะไรให้ดีขึ้น สินค้าบริการที่ขายก็ไม่เกี่ยวกับสุขภาพ ไม่ได้เกี่ยวกับการ ซ่อมแซมใดๆเลยนะ อันนี้นะครับพระเสาร์ก็จะทำให้เกิดอุปสรรค ในหน้าที่การงาน การงานต่างๆก็ช้าลงนะครับ ช้าลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้ดาวพระพุธ เทพแห่งการงานเนี่ยมาอยู่ที่ราศีพฤษภด้วยกันกับดาวแห่งความสำเร็จคือพระสุริยเทพที่ชาวราศีพฤษภได้รับอยู่เนี่ยนะครับ เมื่อดาวพระเสาร์อยู่ในตำแหน่งกัมมะตำแหน่งหน้าที่การงาน ซึ่งเราไม่มีอาชีพตรงกับพระเสาร์เราเอาใจท่านคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ เราเอาใจท่านไม่ได้ ตรงนี้นะ ก็จะทำให้เกิดอุปสรรคในหน้าที่การงานนะครับ การงานต่างๆก็จะช้าลง นะมีแต่ปัญหายากขึ้นนะครับมีข้อติดขัด มี error นะมีข้อเป็นปัญหาตรงนั้นตรงนี้นะครับไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าหากว่าในทางความเชื่อเราต้องการจะแก้นะครับ ก็คือพระเสาร์จะกลัวนะและเกรงใจ อยู่สองบุคคลด้วยกันนะสององค์เทพด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งก็คือองค์พระพิฆเนศมหาเทพนะฮะ ถ้าพวกเราชาวราศีพฤษภได้มีโอกาสบูชาพระพิฆเนศมหาเทพ อย่างจริงจังตั้งใจ นะก็จะลดอำนาจของอุปสรรคลงไปได้บ้างนะครับ ถ้าเราตั้งใจมากนะก็ลดลงไปได้มากๆเลยนะครับ เทพแห่งความสำเร็จพระพิฆเนศผู้อยู่เหนืออุปสรรคพวกเราคงเคยได้ยินนะ ก็ มีปฏิกิริยาในการลดอำนาจพระเสาร์ลงโดยตรงนะครับ องค์ที่สองก็คือองค์พระวิษณุนะหรือพระนารายณ์นะครับ นี่ก็เป็นผู้ปราบปรามของจักรวาลนี้นะเพราะนั้นก็บูชาองค์พระวิษณุมหาเทพอีกพระองค์หนึ่งก็จะ จัดการพระเสาร์ได้อยู่หมัดเลยนะครับ นั่นคือชาวราศีพฤษภผมถือว่าดวงงานปังมากเลยนะครับเมื่อพระพุธเจอกับพระสุริยเทพในราศีตัวเอง แล้วพระศุกร์ ก็ย้ายไปเจอกับดาวแห่งความ ภาพลักษณ์ที่ดีคือมี image ที่ดีนะซึ่งอันเนี้ย จำเป็นและสำคัญต่อทุกคนในทุกๆวงการนะครับ นั่นก็คือชาวราศีพฤษภที่จะปังมากในปักแรกเดือนมิถุนายน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับเราจะได้เจอกันบ่อยๆปักนี้ลาไปก่อนชาวราศีพฤษภทุกคนขอให้รวยมากๆเลยครับสวัสดีครับ